ตอนนี้กำลังตำขนมจีนนะคะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ ร้านยายดอกครับ ป้าดอกไม้ครับผม มาเด้อ FC Tom Mc เชิญได้นะครับ อยู่หน้าศูนย์เด้อ
น้ำปลาร้าเราหอม
นัวนัวครับ มา มาแซ่บแซ่บครับ
แซ่บนัวกับแซ่บนัว แซ่บนัวถืกได้หลายพร้อมครับ บอกเพิ่นในลูก เอาบอกเขาก็ฮู้จักอยู่แล้วล่ะ ป้าดอกไม้
มาแซ่บนำกัน
สั่งบ่สั่งลาบนี่เนาะ สิคนลาบนี่
นี่ครับ ซื้อตำขนมจีนเพิ่นแถมให้พร้อมนะครับ แถมถุงให้พร้อม เอา
แถมถุงแถมผักพร้อม ผักก็ให้
นัวขนาดครับ มาเด้อ
นัวเลยอีหลี โอ้ น่ากินมากเลย
ทีเด็ด ทีเด็ด ทีเด็ด
สวัสดีครับ แฟนเพจ Tom Mc channal ครับ มา มื้อนี้ตำซั่วข้าวปุ้นครับ มา มา ตำซั่วขนมเส้น ตัวอะไรครับ ใส่ครับ โอ้ ผักแคบหมูครับพี่น้อง ผักมีสองสามอย่างครับพี่น้องเอ้ย ครับ มันอยู่ไอ้เป็ดบาดเนี่ย ว้าว